ยืนของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก่อนหน้านี้ก็คือบอกว่าพร้อมที่จะยุบสภาหรือลาออกนะคะแต่เห็นว่าการจัดตั้งสภาประชาชนไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญในฉบับปัจจุบันก็คือฉบับปี 2550 ค่ะ คุณผู้ชมคะสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้นอกจากภาคส่วนมวลชนที่กำลังชุมนุมกันตามท้องถนนแล้วเกิดความกังวลนะคะสำหรับกลุ่มที่เฝ้ามองไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจหรือว่านักสันติวิธีและเห็นว่าควรจะหาทางพูดคุยเจรจากันสำหรับฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อหาทางระงับการเผชิญหน้าทางการเมืองค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
ภาพที่เกิดขึ้นหลังการปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ชุมนุมอาจสร้างความแปลกใจให้กับสื่อต่างชาติหรือช่วยให้หลายคนในสังคมคลายความกังวล แต่สำหรับนักสันติวิธีหากสถานการณ์นี้ไม่ถูกประคับประคองและเปิดพื้นที่เจรจาโดยเร็วความคุกรุ่นในอารมณ์ทั้งของผู้ชุมนุมเองหรือจากการปลุกเร้าของแกนนำอาจนำมาซึ่งการปะทะรอบใหม่
ประการแรกเนี่ยสองฝ่ายต้องระมัดระวังก่อน คือการมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ปกติแล้วมันจะกระเพื่อมไปอีก เหมือนลูกคลื่นอ่ะจะเพื่อมไปอีกหลายวัน
อืม
ยกตัวอย่างอย่างที่รามคำแหงเห็นไหม
ค่ะ
เกิดวันเดียวกระเพื่อมไปอีกหลายวันจนกระทั่งมีคนเสียชีวิตด้วย
ค่ะ
มีการเผารถอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันเนี่ยทั้งสองฝ่ายต้องระมัดระวังคนของฝ่ายตัวเองนะ
อืม ค่ะ
มิให้ทำอะไรที่มันกลับฟื้นขึ้นมาใหม่ นะและเสร็จแล้วมันจะทำให้สิ่งต่างๆที่เราทำมาเนี่ยมันจะเสียหายทั้งหมด
อืม
วงที่จะคุยเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีวงเดียวมันคุยกันหลายวงก็ได้ถ้าเกิดรัฐบาลยังไม่สะดวกใจที่จะคุยกับฝ่ายผู้ชุมนุมหรือฝ่ายแกนนำอย่างพวกคุณสุเทพโดยตรงคุยผ่านคนกลางก็ได้
ค่ะ อืม
หรือให้คนหนึ่งเนี่ยเป็นคนกลางฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นคนเดินสารเอาฝั่งนี้ได้ข้อมูลมาวิ่งมาบอกฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ตอบกลับไปวิ่งไปวิ่งมาก็ได้มันมีรูปแบบได้หลายรูปแบบแต่ต้องเริ่มพิจารณากันแล้วประเด็นที่ 2เมื่อเริ่มพิจารณาว่าจะคุยกันแล้วเนี่ยก็ต้องประกาศต่อสาธารณะวันนี้เนี่ยผมอยากจะเห็นว่า
ค่ะ
หลังจากที่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยพูดอย่างต่อเนื่องว่ายินดีจะเข้าสู่กระบวนการพูดคุยทุกรูปแบบยินดีจะพิจารณาข้อเสนอในการหาทางออกให้กับประเทศไทยในกรอบกติกาประชาธิปไตยในกรอบของรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย ทางฝั่งผู้ชุมนุมก็จะตอบไมตรีกลับมาหรือไม่
เมื่ออุปสรรคสำคัญในการเจรจาคือการหาคนกลางที่ทุกฝ่ายให้การยอมรับ ภาคธุรกิจในฐานะเคยทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนเสนอเป็นตัวกลาง ด้วยว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาจะเชื่อมข้อเสนอของทั้งสองฝ่ายให้เป็นที่ยอมรับซึ่งกันและกันได้
เพราะเราเชื่อว่าทุกๆปัญหาเนี่ยมันพูดคุยกันได้ ภาคธุรกิจนี่ทำมาตลอดนะครับในแง่ของการแก้ไขปัญหาด้วยการเจรจานะครับแล้วทุกครั้งเนี่ยก็จะหาทางออกได้ทางที่มาเจอกันตรงกลางได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งงานนี้เราก็ยินดีนะฮะอย่างที่เรียนไปแล้วครับ
ค่ะ
4 แนวทางหลักที่ถูกกำหนดผ่านมติที่ประชุมคณะกรรมการร่วม 3 สถาบันภาคเอกชน หรือกกร.เป็นแนวทางที่ภาคธุรกิจเห็นว่าน่าจะเป็นกรอบให้กับการเจรจา
สิ่งที่เราอยากจะให้เห็นก็คือ1ให้ยุติความรุนแรง นะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้ยุติแล้วนะครับเรื่องที่2เนี่ยเราคิดว่าการเจรจาเนี่ยเป็นหนทางในการแก้ปัญหาได้ส่วนเรื่องที่3เนี่ยเราก็อยากจะเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ย ดูในเรื่องของ ยึดในเรื่องของกฎหมายหลักการของกฎหมายและ4เนี่ยก็อยากจะวิงวอนให้ทุกฝ่ายเนี่ย ในแง่ที่ว่า อย่าที่จะใช้ การตั้งเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นผมคิดว่าเป็นถึงเวลาที่สำคัญที่ทุกคนต้องเปิดใจครับ นะครับอะไรที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับหรืออะไรต่างๆที่เป็นเงื่อนไขเนี่ยผมว่าถ้าเราเอาทุกอย่างลงมาร่วมกันนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คงน่าจะสามารถเจรจาลุล่วงกันได้
หากคู่ขัดแย้งพร้อมเจรจาผ่านช่องทางที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับ นักสันติวิธีและภาคธุรกิจเชื่อว่าจะช่วยลดอุณหภูมิทางการเมืองลงได้ ส่วนข้อขัดแย้งทางความคิดที่ยังคุกรุ่นอยู่ในสังคม จะบรรเทาลงได้เมื่อการเจรจาไม่มุ่งหมายแต่เรื่องการเมือง หากแต่นำประเด็นที่เป็นปมของสังคมมาพูดคุยหาทางออกอย่างจริงจัง ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน